สวัสดีค่ะ พวกเราเฟย์ฟางแก้วค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาแฟนๆรายการคันปากเนี่ยมาทำกิจกรรมที่ต้องอาศัยความแม่นยำมากๆค่ะ
ค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเนี่ยก็ต้องรีบตามพวกเรามาดูเลย
เย้
ฉันมีแฟนเยอะเอาเหอะคนละเยอะเธอคงอยากให้คนยอมรับตัวเธออเดวางตา take care ตลอดเจอฉัน
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือพี่ก้องนั่นเองค่ะ ที่วันนี้จะมา train พวกเราว่าจะต้องยิงยังไงต้องให้แก้วกับพี่ฟังรบกวนนิดนึงอะนะคะ
คือก็ธรรมดาค่ะ เป็นแค่ครั้งแรกที่ยิงเองค่ะ แล้ววันนี้พี่ก้องจะให้พวกเราเนี่ยยิงแบบสไตล์ไหนคะ
ทดลองยิงแบบ basic พื้นฐานกันดีกว่า ซึ่งเป็นคล้ายๆแบบนี้
นี่คือ
นี่เลยลองจับดู
อันนี้คือก็คล้ายๆเป็น
แบบนี้แหละครับใช่ครับแต่ว่าที่จริงมันเป็นธนูในยุคปัจจุบันมากกว่า
คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยการแข่งขันนะคะ ก็ต้องมีคนแพ้แน่นอน
นี่เลยค่ะราคาอยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่ใช่เลี้ยงขนมดีกว่า
ใช่ค่ะ ถูกต้องใครชนะเนี่ยต้องเลี้ยงขนมนะคะ
ไม่ใช่คนแพ้สิแม่
ให้พี่ก้องพาพวกเราไปดีกว่าว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างกับการยิงธนูวันนี้
บอกไว้ก่อนวันนี้เนี่ยฟังไม่ได้พกตังมาเพราะฉะนั้นฟังชนะแน่นอนนะคะ
ต้องคอยดูกันนะคะไปเลย
ยังไม่ค่อยได้เลยแล้วจะเอาอะไรอะไรมาดูแลฉันละเธอ ตอนจะพูดคำว่ารักคนละเล่นที่ง่ายเธอสนุกปากเรอ ขอสักทีละกันก็ฉันไม่ค่อยสนุกกับเธอ แล้วไงอ่ะ
ยังไงอะ
ลองดึงดึงดึง
โอ้ my god
ดึงอีกอีกอีก
ไอ้อีกเหรอ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ขอโทษผู้ชนะ
เพราะว่าพี่เขาช่วยเรา
อีกนิดเดียวจะถึงตรงกลางแล้วครั้งหน้าเดี๋ยวจะลองใหม่
ต่อไปสิคะ
อันนี้ไม่นับค่ะเพราะว่าพี่เขาช่วย
พี่เขาแค่จับเฉย
ๆเราต้องนับ3ลูกสุดท้ายได้เวลาโชว์ของจริงแล้ว
นี่มันเป็นศึกสายเลือดค่ะ มันติดเสื้อมันติดเสื้อ มันติดเสื้อจริงๆนิ้วค่ะ แดงเรียบร้อยแล้วโดนคำสั่งเก็บลูกแล้วค่ะ ปฏิบัติตาม
บี ดูที่พื้นด้วยนะครับทั้ง7กับ8อ่ะ
อ๋อ
เท่าไหร่2
ไม่
ไหนบอกที่ผ่านมา
นี่
ไม่เกี่ยว
โอ้โหเล่นครั้งแรกได้ขนาดนี้นี่มันพรสวรรค์
ครั้งอื่นล่ะ
เตรียมตัวเลี้ยงได้เลยเย้
ไม่ติดใจเจ็บใจ
ลูกที่พื้นด้วยนะคะ
เย่ตอนนี้นะคะก็ยิงธนูเสร็จแล้วเรียบร้อย
เรามานับแต้มกันดีกว่าค่ะว่าใครจะได้เท่าไหร่ Proudly Present ค่ะได้19คะแนนค่ะ
ได้17คะแนนเลขกำลังสวยเลย
โชว์กัน ของแก้ว16
วันนี้ก็สนุกมากเราใช่เขาเรียกว่าเป็นครั้งแรกของพวกเรา ยิงธนูกัน
มารายการคันปากนะคะ มันก็ต้องมีเรื่องเมาแน่นอนสิคะให้เข้ากับรายการใช่ไหมคะ
อย่างนี้เมาส์ใครก่อนดีล่ะคะเนี่ย
แล้วเฟเลยแล้วกันค่ะ ก็จะเป็นคนที่ชอบกินค่ะ
อ่ะ ค่ะเอาเรียกว่าชอบกินเนี่ยไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าชอบกินของเหลือดีกว่า
เป็ดไก่ก้างปลานะคะ เป็นอะไรที่เฟย์ชอบมากที่สุดค่ะ
อะไรพูดจนเห็นภาพเกินไปนะคะ
เมาแก้วบ้างดีกว่าค่ะ
โอ้ยไม่มีอะไรให้เมาส์หรอกเมาส์ฟางก่อนดีกว่าไหม
โอ้ อย่างที่บอกไปว่าทำไมถึงแบบแก้วดูมีลีลาแบบออกจะหวานขึ้นใช่ไหมช่วงนี้แล้วจะดูเป็นสาวขึ้นนะ
นะ อืม
ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าแก้วเนี่ยจะเป็นคนที่พกเครื่องสำอางค่อนข้างเยอะมากๆเลยเป็นแหล่งช้อปปิ้งเครื่องสำอางบนรถให้เพื่อนๆได้
ไม่
ใช่เลยอ่ะ มีอะไรใหม่ๆ มาตลอดปกติเนี่ยคน นี่พกเป็นกระบะเลยค่ะ ที่สำคัญค่ะ กล่องนั้นนะคะ เป็นลาย Hello Kitty
โอเค
คนสุดท้ายค่ะพี่โตของพวกเราค่ะ
อืม
จบรายการเพียงเท่านี้นะ
แต่ใครจะรู้ว่าหวานนี้มีความโก๊ะเยอะมา
แล้วก็มีความโหดแฝงอยู่ข้างในด้วย
ก ถูกต้องค่ะคือเขาเป็นคนที่มือไวค่ะแต่ว่าใจไม่ไวค่ะ
โอ้ย
มือไวแบบคือค่อนข้างจะมือหนักด้วยที่สำคัญแล้วก็เลยถูกทำโทษกลับไปตัวเองโดยการที่แบบตกบันไดบ่อย
ใช่
คือทิ้งคนอื่นไว้เยอะไง
คือตกทุกที่เลย ตกทุกประเทศเลยนะคือแบบลองว่าเฮ้ยประเทศไหนเนี่ยมันเจ็บกว่ากัน
ตอนนั้นไปเที่ยวฮ่องกงกันค่ะพี่ฟางก็ยังอุตส่าห์ไปตกบันไดที่นู่นอีกเนาะ
ค่ะ อืม
และยังมีลากเพื่อนตกไปด้วยค่ะโชคดีที่ไม่ใช่คนที่ยืนใกล้ๆพี่ฟางตอนนั้น
โชคร้ายมากที่เป็นแก
รู้สึกเมากันมากเกินไปนะเนี่ย ทีนี้ก็ต้องมีสเปคหนุ่มสิ
ยังไม่มีค่ะถามเฟย์ดีกว่าเฟย์มีเปล่า
หล่อๆรวยๆ
อยากได้คนที่แบบหน้าตาโอเคนะคะเลี้ยงเราได้ใจดีเข้าใจปกป้อง
โอเค
take care นะคะแล้วก็สามารถ
อันนั้นเยอะไปแล้วค่ะ
รับส่งเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนนี้พวกเรายังไม่คิดละค่ะเรื่องนั้นน่ะ
ใช่พวกเรายังเด็กอยู่ค่ะแล้วก็ต้องทำงานแล้วก็เรียนด้วย
สำหรับวันนี้พวกเรา3คนก็คงจะต้องลาไปก่อนเดี๋ยวก็จะไปกินขนมที่แก้วจะเลี้ยงพวกเรานะแล้วก็
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ